ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ล่าสุดประจำวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2566 ราคาปรับลงทุกรายการ ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากทุกท่านกดติดตามให้หน่อยจ้า ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายใน ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ราคาในประเทศจังหวัดเพชรบูรณ์ ผู้ค้าท้องถิ่นข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน 30% ราคาปรับลงมาอยู่ที่ 9 บาท 20 สตางค์ถึง 9 บาท 60 สตางค์ต่อกิโลกรัม ถัดมามาดูที่ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน 14.5% ราคาปรับลงมาอยู่ที่ 12 บาท 20 สตางค์ถึง 12 บาท 80 สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาโรงงานอาหารสัตว์ความชื้น 14.5% ราคาปรับลงมาอยู่ที่ 13 บาท 37 สตางค์ถึง 13 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาส่งออก FOB เป็นกิโลกรัม ราคาปรับลงมาอยู่ที่ 13 บาท 68 สตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตันราคาปรับลงมาอยู่ที่ 395 US ดอลลาร์ต่อตัน ถัดมามาดูราคาซื้อขายล่วงหน้าตลาดชิคาโก เป็นกิโลกรัมราคาปรับลงมาอยู่ที่ 9 บาท 19 สตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตันราคาปรับลงเช่นกันอยู่ที่ 265.34 US ดอลลาร์ต่อตัน เป็นบูเซลราคาปรับลงมาอยู่ที่ 674 เซนต์ต่อบูเซล หมายเหตุราคาโรงงานอาหารสัตว์รับซื้อเป็นราคากรุงเทพและปริมณฑล คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนโชคดีร่ำรวยทุกท่านจ้า บ๊ายบาย